สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Final 7 Ever Crisis กันอีกครั้งหนึ่งนะผมก็ครั้งที่แล้วเนาะผมแบบว่า เอ้ย ผมแบบเบสบลีน บีม นั่นแหละไอ้ท่าเนี้ย ผมแบบว่า อ้าวเดี๋ยวก่อน เปิดปลดล็อกยังไงวะ แล้วผมก็ไปดันไม่อ่านเว้ย ตรงเนี้ยมันเขียนอยู่ Unlock Mission โอ้ ก็คือนี่ครับผมต้องเล่น 300 แล้วใช้ Ultimate ใช้ Limit Break 10 ครั้ง แล้วก็ จ่ายเงิน จ่าย Memory จ่าย วัตถุดิบเนาะผมก็เหลือแค่ต้องใช้นี่ 6 ครั้งเท่านั้นเองครับผม ก็จะปลดท่านี้ได้แล้วก็แค่นั้นแหละนะ ผมก็แบบไม่มองเลย <laughs> โอเคครับผมมา ลุยกันต่อดีกว่านะครับ จะได้จบๆนะ เราจะได้ปลด เนื้อหาอันต่อไปของ Final 7 The Original เนาะ ก็เราก็ เจอแบตเตอรี่ แล้วก็ซ่อมเรือเรียบร้อยครับ ใช้ได้แล้ว อุดลงอุดรู เอาไป โยนเข้าไปเองก็ได้หรือเปล่าตรงนั้นเอง ต้องส่งให้ขนาดนั้นเลยเลย ใช้ได้แล้วแหละ พอเรือเสร็จก็คือการบอกลานะเนาะ คือนายก็รู้ใช่ไหมว่าเรากำลังจะไปที่เกาะหลัก นายโอเคเหรอ ไม่ เฮ้ย กดผิด โห นิ้วลั่น If you don't make it in, there is no guarantee you will complete your mission. Are they waiting? ก็คือสรุปก็คือ ต่อให้เราไปถึงที่นั่นได้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำภารกิจสำเร็จครับผม เพราะว่าพวก นี้เก่งแข็งแกร่ง มีคนแข็งแกร่งอยู่ที่นั่นเยอะ อ๋อ ครับผม ลูเคียก็บอก แล้วถ้าเกิดเราจับนายเป็นตัวประกันล่ะ เมื่อ ครับผม ไอเด็กนี่ก็บอกว่า จับไปเด็ก ฆ่าเลยก็ได้ ไม่กลัวตายอยู่แล้ว โอเค อืม ไม่มีเหรอ จริงอ่ะ ก็คือเราก็ถามครับผมเฮ้ยถ้าเกิดนายตายจะไม่มีใคร โศกเศร้าหน่อยเหรอ แล้วมันก็คิดเว้ยผมเลยแบบเดี๋ยวก่อนไม่มีครอบครัวเลยเหรอ บาเลย I have none โอ้ โอ้โห ตายหมดแล้ว คือพ่อแม่ตายเพราะอุบัติเหตุทางทะเล พี่ไม่มีญาติพี่น้อง ทั้งสิ้น โอ้โห อ่ะฮะ เรียบร้อยเสร็จ อืม ก็ไม่ได้คุยกับใครมาสักนานเลยนะ แน่ใจเหรอว่าอยากให้เราออกจากที่นี่ แน่นอนดิ ฮะรูปหัวเหรอนั่นน่ะ โอเค ไปแล้วนะ เออ ลืมที่นี่ซะ ได้โปรดนะ ไปทางใต้นะคุณเว้ยเข้าใจหรือเปล่าทางใต้ เออ น่าจะมีเชื้อเพลิงมากพอนะ อืมอ่าฮะ อ่าฮะ ก็คือตอนไอ้นั่นตอนที่ไอ้หมอนั่นมาที่นี่ก็แทบไม่ได้ใช้น้ำมันเลยครับผม เพราะฉะนั้นเราน่าจะมี น้ำมันมากพอที่จะกลับไปได้ บ้าจริง ได้ให้เครื่องประดับไปยังอ่ะ เออ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะพวก ฮะ โค้งอะไรเนี่ย หมาก็ห้องห้องอยู่ตรงนั้นนี่เอง ไปกันเถอะ แต่ละคนนี่เท้าใหญ่ใหญ่นะ ยังไงยังไงทำไมลูเคียไปนั่งตรงนั้นละอ๋ออ๋ออ๋อ ภาพเหมือนกับว่าลูเคียไปนั่งอยู่ข้างหลังเครื่องยนต์เว้ย เออผมก็เอ๊ะทำไมไปนั่งตรงนั้นวะ อืม อือหือ ดูจากสภาพอากาศแล้ว3 ชั่วโมงน่าจะถึง complete โอ้โห มีเรื่องที่ทะเล <laughs> and unfamiliar hostage island ฮะ คือ มีเกาะที่ไอ้พวกนี้จับ ตัวประกันไว้เหรอ อือฮึ อือฮึ A kid who lost her live on the island for the sake of his people is break my heart ครับผมเรื่องของไอ้เด็กหนุ่มนั่นทำให้เขาเสียใจมากครับผมน่าสงสารนะ อืม อ่าเราแค่มีมุมมอง มีเป้าหมายของชีวิตเหมือนไม่เหมือนกันนะ ฉันก็รู้แต่ว่า เอ้ยเพอเจออะไรกันเนี่ยฮะ นั่นแหละ โอ้พ่อนี้พ่อแม่ของไอ้หมอนี่ก็ไม่ได้ดีกันสักเท่าไหร่ อืม อือฮึ ก็นะ หมอกสีขาวแสดงว่าไอ้หมอนั่นยังมีชีวิตอยู่ อ่าฮะ อือฮะ not for us อ่าฮะ ก็ เท่าที่ดูลิน่าเราน่าจะโอเคครับผมเพราะว่าน่าจะหลบสายตาของศัตรูไปได้ เดี๋ยว monster ตามเรามา ไอตัวนี้อีกแล้ว อ้าวเฮ้ย ครับผม ไม่มีเสียงหน่อยเหรอ เหมียว ตัวเบอร์เฮิมเลย เออ โอ้โหแม่เจ้า นี่มัน สุดๆไปเลย เปลี่ยนตำแหน่ง เดี๋ยวก่อนนะ แถบ choose character ไม่ได้เยี่ยมยอดเปลี่ยนตำแหน่งไม่ได้ขอแค่เปลี่ยนตำแหน่งเถอะโอ้ เอ๊ะเซ็งเปลี่ยนตำแหน่งไม่ได้ ผมอยากเอาลูเคียมาอยู่ด้านขวาน่ะด้านซ้าย เอ้านึกว่าต้องสู้ รอดมาได้ไงวะเนี่ย อ่าฮะ อือฮึ ครับผมไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะจำตามมาโจมตีเราครับผม โอ้มันสลบไปเป็นชั่วโมงเลยเหรอเนี่ย อืม อ๋อเหรอ อ่า นี่คือ main island แล้วครับ เกาะหลักเกาะหลัก อือฮึ Survey area ชุด อ่าฮะ ครับผม อืม อืม อือฮึ อ่าฮะ ก็หาที่ปลอดภัยกันก่อนครับผม Stay together ไอ้นี่ตามมา ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ monster นี่หว่า ก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากเนาะเอ้ย แค่หาที่ปลอดภัยครับผมก็น่าจะขึ้นเขา แล้วก็หาเส้นทางไป ทั้งสามคนก็จะอยู่ร่วมกันไปก่อน พูดเหมือนว่าจะแยกกันไปทำภารกิจเลย
力むな。メリハリが大事だ。
ลูเคียเป็นสายฮิวนะ ก็น่าจะเป็นสายฮิวประจำทีมแล้วนะ ตบซะหนึ่งดอก Earthquake เกือบตาย มันต้องใช้ท่าหรอมั้ง มองแล้ว อืม อือฮึ อือฮึเขาบอกมี monster เพียบเหมือนกันเนาะ อืม เหรอ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นกับดักธรรมชาตินะ ให้พวกนี้ป้องกันคนภายนอก ไม่ต้องเจอขนาดไหนครับผม เออ ไม่ว่าจะเยอะขนาดไหน กระตืบได้หมด เอ้ยแต่ว่าเราไม่ควรที่จะบวกกันตรงๆอย่างนี้นะ เพราะว่าเรากำลังทำภารกิจแทรกซึมไม่ใช่เหรอ เออ ต้องสู้ให้น้อยที่สุด รู้แล้วรู้แล้ว อือฮึ แปลว ไม่ได้ใช้เลย ไม่ได้ใช้ limit break เลยโธ่ เมาส์ซันซิน ภูเขาซันซินครับผม คือมันสูงมากเลยเนี่ย ยังต้องไปอีกไกลเลยอ่ะ ครับผมดูเหมือนว่าจะต้องใช้เวลานานกว่าที่คิดนะ อืม อือฮึ อือฮึ ครับผมก็คือสถานที่นี้แบบว่า ไม่ง่ายอ่ะ เดินเหินอะไรไม่ง่ายเลย ก็สงสัยว่าฝั่งศัตรูมันอยู่ไปได้ยังไงเนี่ย อือฮึแล้วก็สถานที่นี้มันอันตรายเกินไปอ่ะ มอนมาอีกแล้ว เฮ้ย แบบวกมัน เออ นั่นแหละ บวกมันไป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 เร็วเร็วเร็วพูดเยอะว่ะMy goal is to finish as much of the bestiary as possible. I was hoping to get data outside of the combat as well. ก็คือรวบรวมข้อมูลแล้วนะเออ อืม ก็คือมันกระบ่นเขาบอกว่าโอ้สู้อย่างเดียวเลยนี่ ไม่ได้ข้อมูลอะไรมากมายเลย อืม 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 โอ้โห
力むな。
จะได้ใช้ไหมเนี่ยท่าเนี่ย Limit Break จะได้ใช้ไหมเนี่ย
念のため。
อืม อืม โลเกียเต็มไปแล้ว โอเค เร็วๆ เยี่ยมเยี่ยมจัดไป สาดแฟลไป อื้อ เบิบเขาให้
141592。
ไม่ต้องพูดมากรีบๆยิงเร็ว พูดอยู่นั่นแหละเนาะ เอาไม่ยิง เอาลูเคีย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมกดของลูเคียไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอาโถ อ่ะเอาวะ อือฮึ เรียบร้อยครับผม รวบรวมข้อมูลเรียบร้อย อือฮึ อือฮึ ก็นะ การรวบรวมข้อมูลนี่เป็นงานหลักของแมทครับผม เพราะฉะนั้นก็ต้อง ดีใจนิดนึงที่ได้ข้อมูลมานะ อือฮึ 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 อืม ก็นั่นนะก็ไม่มีอะไรมากครับผม ไปฮะ ไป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 ได้แล้ว ก็คือถ้าเกิดยิ่งทำงานได้ดีก็ยิ่งได้รางวัลนะก็แค่นั้นแหละนะ อืม ได้รางวัลดี เลิฟเลย มอนเพียบเลย อืม <laughs> อ่า อันนี้อยากบวกลูกเดียวเลย อือฮึ อือฮึ แมทก็ยังเซ็งครับผมที่ถูกเรียก professor แล้วเป็นอะไรกับ professor มากไหมเนี่ยก็มันก็เป็น professor ไม่ใช่หรือไง อือฮึ อือฮึ ครับผม โหนวกหูกันเกินพวกแก เอ้ย อืมอืม อืม เร็วกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอ มันมีความเร็วคูณ 10คูณ 100เลยก็ได้แบบว่า จบการต่อสู้หนึ่งด่านภายใน1 วิอะไรเงี้ย อืม อืม ลูกเกียร์จะมองเอา ลูกเกียร์เร็วหน่อยหนู Earthquake เยี่ยม เกือบตายเลย ลูกเกียร์เร็วหน่อยแล้วหนู เดี๋ยวโอ้โหตายเลย เฮ้ย เอาแฟร์ไปกินเออเออ เออ อ๋อถ้าเกิดมันตายมัน เอ้า ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ก็ปกติจะไม่หยุดไม่ใช่เหรอ ก็คือตอนที่ผมเล่นแบบ co-op อะไรเงี้ย หรือว่าเล่นด่านธรรมดาธรรมดามันไม่หยุดนะ อืม อืม ฮะ อ๋อ คือทำงานได้ดี เกินคาด ไม่ได้หมายความว่าจะได้โบนัสนะ เออ อืมมีแค่ว่ามีสิทธิ์ได้โบนัสเฉยๆ I enjoy creating best story อ่าฮะ อ่าฮะ ครับผมก็แค่เขาแค่ได้เรียนรู้ก็ถือเป็นโบนัสแล้ว อ่าฮะ ก็โหแบบ คือตั้งแต่ต้นมาถึงตอนนี้นี่ภารกิจของพวกมัน คือไอ้ที่มันคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยแทบไม่มีอะไรที่แบบผมสนใจเลย คือเหมือนกับว่ามาทำภารกิจแล้วคุยกันเรื่องจิปาถะซะมากกว่า คุยว่าเออเราต้องทำอะไร แล้ว ผลของการทำสิ่งนั้นคืออะไรแค่นั้นเลย แล้วน้องๆก็คือคุยกันจิปาถะเลยครับผม แล้วไอ้เรื่องที่แบบว่าพอมาถึงปุ๊บก็ต้องหาที่พักเก็บรวบรวมข้อมูลอะไรพวกนี้มันก็เป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้วเนาะ อืม เอออือฮะ อือฮึ จะพักผ่อนอือฮะ ก็มาถึงตรงนี้แล้วก็จะพักผ่อนครับผมบวกกันซะเยอะเลย เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้บอกจะพักผ่อนไม่ใช่เหรอหรือว่าผมอ่านผิด อืม อืม อืมอืมตบซะเออ เออเออเออ อืม เออ ยิงซะเออ นาน นานเกิน เอ้า เป็นลูกน้องกิ๊กก๊อกหรอกเหรอไม่ได้ใช้ limit break ด้วย อ้าว พักเสร็จแล้วครับผม แล้วเมื่อกี้เพิ่งสู้มาไม่ใช่เหรอ อืมฮึอืมฮึ We need to extremely careful อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะครับผมต่อตรงหน้าเราต่อไปนี่จะเป็นฐานของศัตรูแล้ว เพราะฉะนั้นต้องไปอย่างระมัดระวังนะเว้ยจะฟังอยู่หรือเปล่า ไม่ เป็นห่วงไอเด็กนั่นอยู่ เออเฮ้ยแก ก็ยังเห็นควันสีขาวไม่ใช่เหรอ เออ เห็นไอ้เตาไฟนั้นจากตรงนี้เลยเนี่ย อือฮึ อ่าฮะ ก็นะ ก็พูดถึงไอ้เด็กหนุ่มนั้นครับผม เลอ มันจะยอมเลย ก็คือหลังจากเสร็จภารกิจแล้วจะพาเด็กนั้นกลับไปด้วยอ่ะ เอ้ย เออ CP ต่ำไป 900ทำไมไอ้อาวุธนี่มาอยู่ตรงนี้วะ มันเป็นอาวุธของไอ้ตรงกลางไม่ใช่เหรอเออช่างมันไปเถอะ เกลน ทำไมไม่เจอคนเลยวะ มันตั้งไกลเนี่ย อ่าฮะ อ่าฮะ ครับผมที่นี่คือสถานที่ที่เรากำลังตามหาอยู่ So bad we did every ครับผมเรามาที่นี่โดยที่ไม่เจอฝั่งศัตรูแม้แต่คนเดียว Monster on the other hand ครับผมแต่ Monster เพียบเลยนะ มันเป็นกับดักหรือเปล่าพวกมันรู้อยู่แล้วว่าเรามาอะไรประมาณนี้ First let's set up the base โอ้โหครับผมก่อนนั่นแหละนะ มาถึงทั้งทีก็สร้างฐานก่อนครับผม กลัวค้างคาวเหรอ กลัวค้างคาวแล้วไม่ยอมกินค้างคาวด้วย ก็คือพอบอกว่ามันตรงนั้นถ้ำนั่นมีค้างคาวเต็มเลยนะเกรนบอกว่าเฮ้ยมีค้างคาวเนี่ยสิดีอาหาร ลูเคียบอกอี always the worst นะฮะ ครับผม พูดยังไม่ทันขาดคำเลยมันบอกว่าการเป็นทหารก็ต้อง คิดว่าจะเจอสถานการณ์เลวร้ายไว้ก่อนนะ พูดยังไม่ทันจบเลยก็โผล่มาซะแล้ว ยังไม่พูดล้อเลียนด้วยนะว่ากินในพวกนี้อาจจะท้องเสียก็ได้ ถ้าเกิดไม่ไหวผมก็ต้องออกไปอัปเกรดไอ้พวกนี้ แต่เท่าที่ดูแล้วมันจิ๊บจิ๊บ โอ้โห นี่คงฆ่าได้ก่อนที่จะได้ใช้ limit break นะเนี่ย เออ ตายแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ทันได้ใช้ limit break เลย อ๋อ monster อาจจะเอาที่นี่มาเป็นบ้านก็แล้วก็ได้ Not the entire place let's find spot ก็คือ น่าจะมีบางส่วนครับผมที่เป็นบ้านของ monster ไปแล้ว เราก็จะหาที่พักกันครับผม แล้วก็นะหิวครับ ต้องกินอะไรซะหน่อยแล้ว อือฮึ แคมป์ครับผม camping camping ยืดเส้นยืดสาย อือฮึ อืม เออฮะ ไอ้พวกนี้มันอะไรวะเนี่ย ไอ้แมทมันมีประวัติอะไรกับไอ้คำว่า professor มากไหมเนี่ย เออ แล้วไอ้กรีน ไอ้เกลนก็แบบว่า เออ ถูกเรียกว่า scum ก็ได้ไม่ว่ากันขอแค่ได้เรียกแม็กซ์ว่า professor เว้ย ผมก็แบบ เฮ้ย อะไรอ่ะ ใช่เหรอ นี่ก็แปลก เออ เขาไม่ชอบให้เรียกอย่างนั้นก็ดันเรียกเขาอย่างนั้น เออ งง โอเคนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม แล้วไว้ค่อยเจอกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ